ครับสวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้พาท่านมาชมนะครับบรรยากาศ งานมนัสการองค์พระธาตุพนมนะครับประจำปี 2567 นะครับ ปีนี้นะครับตรงกับ ปีนี้นะครับเริ่มงานมาตั้งแต่วันที่ 17 กุมภานะครับถึงวันที่ 25 กุมภานะครับ9 วัน 9 คืนนะครับ งานมนัสการองค์พระธาตุพนม
อ่ะย่าแล้วก็เจ้าก็ได้บ่
ครับปีนี้
ก็เจ้ามาจับ
มี เรือนะครับ จาก พี่น้องทางฝั่งสองฝั่งไทยลาวนะครับ มีเรือพานำเที่ยวนะครับ มา ท่านมาเอาบุญงานพระธาตุพนมแล้วนะครับก็ไปเอาบุญทาง ฝั่งลาวกันนะครับ ก็ถือโอกาสนะครับทำบุญทั้งสองฝั่งกัน ก็ครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่าน มาเที่ยวงานองค์พระธาตุพนมแล้วนะครับก็เชิญชวนไปเที่ยวทาง ฝั่งลาวนะครับไปเอาบุญทางฝั่งลาวกันต่อ มีเรือนำเที่ยวนะครับค่าเรือก็100 บาทนะครับไป100มา100นะครับก็ดูแล้วก็เป็นราคาที่เหมาะสมนะครับปีนี้ ผมไปสังเกตดูนะครับก็น่าจะมีความปลอดภัยสูงนะครับเพราะว่า
ไปที่เต็นท์ขวามือทางเจ้าหน้าที่ของเราให้คำแนะนำท่านอยู่นะครับ
เรือนะครับ นำ นักท่องเที่ยวไปนะครับท่านจะตี
ครับมีสิ่งของต่างๆท่านก็หิ้วไปด้วยยกไปด้วยเลยนะฮะ
เรือกลับมาลำเปล่าๆนะครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่น้อง
ไม่มี นักท่องเที่ยวมา
สำหรับคนไทยของเราที่จะเดินทางไปสปป.
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวนะครับส่งอย่างเดียวนะครับรับไม่ได้นะ
ลาว ตอนนี้พนักงานขายบัตรนะครับเจ้าหน้าที่ขายบัตรก็ยังจำหน่ายอยู่นะครับยังรอท่านอยู่
ก็ มีแต่ส่งแล้วก็ตีเรือกลับนะครับ
หลายๆท่านก็อยากจะไปช่วงเย็นๆ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับก็
อากาศมันเย็นดีนะครับ ไปพบปะไปเที่ยวพี่เที่ยวน้องนะครับไปเจอกันตอนเย็นๆก็บรรยากาศดีอีกแบบหนึ่งก็ขอเรียนเชิญได้นะครับคนไทยนี้เข้าเต็นท์ซ้ายมือนะครับเต็นท์ซ้ายมือ
เรือที่ตีกลับนะครับก็สามารถรับคน ได้นะครับอันนี้ก็ ถือว่าดีนะครับผมก็น่าจะมีความปลอดภัยสูงนะครับมีทั้งเจ้าหน้าที่นะครับดูแลความปลอดภัยนะครับ
ส่วน
ไม่ว่าจะเป็นทาง ทหารเรือนะครับเจ้าหน้าที่ ฝ่ายปกครองต่างๆนะครับท่านคณะกรรมการต่างๆเนาะแต่งตั้งไว้นะครับรักษาความปลอดภัย มีเรือเร็วเรืออะไรนะครับเตรียมไว้ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุต่างๆก็สามารถ ที่
ไม่เกิน1 ลิตร
จะช่วยเหลือ
ยาสูบไม่เกิน 200 มวนหรือว่า1คอตตอนนะครับ
ได้ทันนะครับผม ปีนี้ก็มาถึงจุดนี้นะครับ
ให้ไม่เกิน 120ใบ หรือว่าไม่เกิน2 สำรับนะครับนี่คือ
มันใกล้จะค่ำแล้วก็เลยไม่ได้ไปนะครับเอาไว้โอกาสหน้าปีใหม่นะครับ
การประกาศจากสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นครพนมนะครับพวกเราก็รักษาเอาไว้นะครับบอกกันเตือนกันด้วยสำหรับพี่น้องของเราไปสนุกสนานไปพบปะพี่น้องทางสปป.ลาวแล้วก่อนจะกลับบ้านนะครับ
ก็จะถือโอกาสไป
ก็ช่วยกันปฏิบัติตามนี้ด้วยนะครับ เดินได้เลยนะครับเข้าไปที่ขวามือเต็นท์ขวามือได้เลยสำหรับพี่น้องจากสปป.ลาวนะครับส่วนคนไทยของเราก็ เข้าเต็นท์ซ้ายมือนะครับบัตรประจำตัวประชาชนของท่านพร้อมแสดงแก่เจ้าหน้าที่นะครับวันนี้เจ้าหน้าที่หลายๆภาคส่วนของอำเภอธาตุพนมร่วมด้วยช่วยกันนะครับในส่วนของฝ่ายปกครองก็ดีนะครับ ฝ่ายรักษาความสงบก็ดีเรียกว่าทำงานอย่างเต็มที่นะครับอำนวยความสะดวกทุกท่านนะครับหลังจากที่มาไหว้พระธาตุทำบุญแล้วนะครับก็เดินทางมาเที่ยวนะครับแวะซื้อสินค้าตามร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับแล้วก็อยากจะไปเที่ยวสปป.ลาวก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ ในข้อสงสัยต่างๆท่านสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่โดยตรงจะได้เข้าใจเป็นหนึ่งเดียวกันครับ
ขอว่อน วัดป่าวารีพุทธารามจากลูกชายหน่อยเด้อ
ครับมาเที่ยวงานพระธาตุพนมนะครับ สิ่ง
มารับลูกเน่นแน่
แรกนะครับที่
ลูกของน้อยตา
<coughs> ต้องทำก็คือมาถึงบริเวณงานนะครับ
มา ปีหนึ่งทีละ
ก็ควรจะ
ปัจจัยยอมเซ็ตที่เป็นจ๊ะ
บูชา
ปัจจัยยอมเซ็ตตู้เลยจ๊ะ
ดอกไม้ นะครับ
เงินยอมเซ็ตตู้เลยเด้อ
เพื่ อมากราบนมัสการองค์พระธาตุ
ใจตู้เลยอ่ะ ขออนุโมทนาบุญในศรัทธาพี่น้องอยากเข้าสู่
นะครับ บูชาดอกไม้หรือว่าบูชา
ครอบครัวของคุณ
กองบุญนะครับ บูชาผ้าไตร
500 บาท
กันนะครับผม
ถวายเป็นพุทธบูชา
ตามกำลังศรัทธานะครับ
ต่อองค์พระบรมธาตุ
บูชาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ
พระเจ้าโลก
ท่านจัดไว้เตรียมไว้ให้นะครับ เรื่องดอกไม้นะครับ ทางวัดทางอะไรจัดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม ไม่ต้องเตรียมดอกไม้ไปก็ได้นะ ครับถ้าที่ท่านที่จะไปนะครับท่องเที่ยวทางฝั่งลาวนะครับ ก็ อาจจะไปตอนเช้าหน่อยนะครับนะไปแต่ เช้า ไปกราบนมัสการแล้วก็เลยไป เที่ยว ไปเอาบุญต่อทางฝั่งลาวนะครับ ก็จะได้
ตั้งนะโมขึ้นสามจบพร้อมกัน
กลับท่วงทันเวลานะครับ
นะโมตัสสะ
กลับก็ท่านให้กลับประมาณ3 ทุ่มนะครับ ไม่เกิน3 ทุ่มนะครับ ต้องถึงฝั่งไทย
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับท่านมา เอาบุญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระธาตุนะครับ มากราบ นมัสการองค์พระธาตุนะครับ หลายปีนะครับ
อิมานิ มะยังพันเต
หรือว่าอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่
ติจีวรานิ สัปปริวรานิ
เริ่มสร้างองค์พระธาตุนะครับพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับมา
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ
ไม่ขาดสายกันเลยนะครับผม
สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
มากราบนมัสการ
อิมานิ ติจีวรานิ
มาซื้อของต่างๆนะครับ
สัปปริวรานิ
อันนี้ก็
ปฏิคันหาตุ
ถือว่าทาง
อัมหากัง ทีฆรตัง
จังหวัด นะครับ
หิตายะ
ทางคณะ ทาง
สุขายะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ฝ่ายปกครองต่างๆนะครับ ร่วมกันจัดท่องเที่ยวก็ถือเป็นดีนะครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ
ขอน้อมถวาย
ที่จะได้มีโอกาส
ผ้าไตรจีวร
ไปท่องเที่ยวทางฝั่งลาวนะครับเพราะว่า
แด่พระสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
ไม่ได้ทำอะไร
จงโปรดรับ
ยุ่งยากนะครับเพราะ
เพื่อประโยชน์และความสุข
ก็มีแต่บัตรประจำตัวนะครับซื้อบัตรแล้วก็ข้ามได้เลย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเถิดสาธุเอายกขึ้นใส่หัวอธิษฐานเอาเด้
ก็เชิญชวนท่านนะครับไปเที่ยวทางฝั่งลาวกันนะ
อ ขอพร
เพราะว่าทางพี่น้องฝั่งลาวท่านก็ มาท่องเที่ยวทางฝั่งไทยนะครับ
อธิษฐานเสร็จแล้วก็นำมาประเคน
ตลอดนะครับ อันนี้ก็
เลย
เราก็ควรจะไปทางฝั่งลาวบ้างนะครับผม
ดอกไม้ธูปเทียนน่ะถือเอาไว้เด้อดอกไม้ธูปเทียน
บูชาเป็น วัตถุมงคลเป็นของฝากเป็นของที่ระลึกนะครับ เอาไว้ ติดบ้านติดเรือนนะครับ ติดรถติดลานะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ อยู่หลังองค์พระธาตุพนมนะครับ มาทางด้านทิศใต้นะ ก็สามารถไปดูนะครับของเก่านะครับ ของ หลายยุคหลายสมัยนะครับ ของวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ก็ สามารถไปเดินดูนะครับ พิพิธภัณฑ์นะครับ จะมีสองชั้นนะครับ ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับ ไปดู กันได้นะครับ สวยงามมากนะครับ ของเก่าของแก่ แล้วก็ไปศึกษาไปดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทาง งานนมัสการนะครับ คืนวันที่ 20 นะครับ คืนวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ งามขนาดเลยนะ อันนี้สมัยกรุงรัตนโกสินทร์
นิจจังสัพพสิทธิภวันตุเต หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยบ่อยพบปัญหาบ่อยพานอันหายให้มันให้ยืนให้กว้างขวางสั่งลูกพกถึงแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อสาธุเยี่ยมอ่อนน้ำดื่มเย็นๆเด้อน้ำดื่มเย็นๆมีบริการหยิบได้เลยจ้าฟรี จ้าฟรีตลอดงาน ก็มี ญาติโยมที่ท่านทำบุญมาแล้วนะอาตมาซื้อน้ำมาแจกต่อเด้อ ญาติโยมที่เดินทางผ่านไปผ่านมาหิวน้ำมาหยิบเอาน้ำดื่มได้เลยเด้อน้ำดื่มเย็นๆจ้า มีน้ำดื่มบริการจ้าน้ำแข็งเพิ่งมาส่งเด้อนี่ เอากระติกใส่น้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งมีอยู่บ่ จ่ายเลยครับ ตรงนั้นก็แล้วแต่จะทำบุญจ้ะหรือว่าก็คือทำบุญจุดเดียวก็ได้แล้วแต่จะหยอดนี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ไปทำ